สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน พศ 2566 ค่ำคืนที่ผ่านมานี้ น้องยูกิไหทองคำก็มาเวทีร้องเพลงที่ Big Apple จังหวัดหนองคายนะคะ FC แฟนคลับให้การต้อนรับเยอะพอสมควรค่ะ บนเวทีสนุกมากๆเลย FC หน้าเวทีสนุกตามๆกันเลยค่ะ น้องยูกิน้ำเสียงก็มาจะเต็มร้อยแล้วนะคะ ปกติถ้าไม่สบายเสียงจะไม่เต็มร้อย แต่เมื่อคืนนี้ร้องเพราะเมื่อคืนครูเบลมานะคะ แต่ว่าแอดไม่แน่ใจว่ามาช่วงไหน พอดี FC แฟนคลับเขาทักมานะคะว่าครูเบลมาด้วยนะคะ งานนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ครูเบลมาให้กำลังใจน้องคอนเสิร์ตยูกิแบนด์บอกได้เลยนะคะ แต่ละคนนี้นักดนตรีนักแดนเซอร์นะคะ นักร้อง แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพี่ชัดน้องเฟิร์สทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้น่ารักอัธยาศัยดีกันเองแดนเซอร์ก็แบบว่าเต็มที่ทุกเพลงเลยนะคะ เนี่ยทำการบ้านได้ดีมากบอกได้เลย ถ้าน้องยูกิมางานไหนบอกได้เลยนะคะว่าสนุกแน่นอนค่ะ หลังจากจบงานเมื่อคืนนะคะ น้องยูกิก็ได้โพสต์ขอบคุณทางผู้จัดและคณะเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสยูกิไหทองคำและทีมงานได้มามอบความสุขสนุกสนานในค่ำคืนนี้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีจากพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ #ยูกิเพ็ญผกา #ไหทองคำ #ยูกิแดนแล้วก็ #ยูกิแบนด์ด้วย คิวงานสุดท้ายของสิ้นเดือนคือวันที่ 30 ตรงกับวันอาทิตย์ น้องมีคอนเสิร์ตทั้งหมด 3 งานนะคะ วันนี้เลย งานแรกก็จะเป็นรถแห่ไหทองคำครัวศรีวิไลอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา งานที่ 2 ก็จะเป็นร้านฮาราจุกุ ถนนสุวินทวงศ์มินบุรีค่ะ ร้านที่ 3 ก็จะเป็นร้านลำน้ำเพื่อชีวิตฉลองกรุง 27 กรุงเทพมหานครนะคะ ถ้ากับวันนี้น้องยูกิมี 3 งานนะคะ งานแรกก็น่าจะจบไปแล้วนะคะ แต่งานที่ 2 งานที่ 3 ต้องรอดูค่ะว่าน้องขึ้นเวทีประมาณกี่โมง เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ระบุเวลาให้ แอดก็เลยบอกไม่ได้ว่าน้องมาช่วงเวลากี่โมง FC แฟนคลับแถวมินบุรี กทมนะคะ หรือปริมณฑลต่างจังหวัด ถ้าสะดวกก็มาให้กำลังใจน้องยูกิไหทองคำกันได้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ถ้าไม่ลำบากก็เดินทางมาให้กำลังใจ ถ้ามาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ส่วนท่านใดที่เดินทางไปไม่ได้เหมือนเดิม รอชมไลฟ์สดนะ เข้าไปที่เพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถดูณเวลานั้นก็สามารถชมย้อนหลังกันได้อยู่แล้วนะคะ มาเด้อมาให้กำลังใจอีหล่าน้อยอายุ 16 ปี ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ